โอเคทุกคนกลับมาอีกครั้งนะครับกับ Awake นะครับและนี่คือ Roblox แบบนี้ก็เป็น Fighting Weapon Simulator นะครับมีดบิลลี่คิมพวงกลับมาแล้ว จริงๆตอนนี้เรามีไอเทมนะครับซึ่งเรายังไม่ได้ใช้เลยมีใบ cover 4 แฉกไม่รู้ช่วยเรื่องอะไร นี่เพิ่มความโชคดีบวก2 10 นาทีนะครับแล้วก็อันนี้ ช่วยในเรื่องของพลังวิญญาณนี่คูณ2อีก20 นาที แล้วนี่ก็เป็น พลังฉี20 นาทีเราไม่ใช้เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆหรือจะใช้ดี ยังไม่รู้ ฝึกวิชาไปก่อน <laughs> นี่พลังโคตรโหดตอนนี้ เดี๋ยวก่อนอุ๊ยนี่อะไรอ่ะคืออะไร เราได้อะไรมาเดี๋ยวก่อน ไม่รู้ Stone Collector เคลมก่อน ไม่รู้มีให้เคลมก็เคลมไว้ก่อน นี่อะไร นี่ มีแบบให้ spin ด้วยนะครับ not enough spin อะไรอ่ะ เดี๋ยวคืออะไร แล้วทำไมเขาไม่ให้เรา spin อ่ะ ไม่ spin ก็ไม่ spin อ่ะไม่ง้อ นี่โดนเข้าไปบึ้มบัม ปุ๊บปั๊บรับโชค โอ้โห อะไรเนี่ยกองแก๊งไป24นี่เจอท่านี้เข้าไปหงายเงิบ พลังฉีเรา217นะครับเดี๋ยวนะ217นี่คือมันหมายความว่ายังไง หมายความว่าไงเบคอนอ้าวไม่โดนอะไรเลยฮะ นี่แน่ เดี๋ยวนะแล้วตรงนี้เนี่ยมันคือ1อะไรไฟ mastery inner ไฟก็อันนี้นี่แหละถูกแล้ว กด E อ๋อโอเคนี่คือกด E ใช่ไหม อ๋อโอเค เพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์ โอเคเข้าใจละเพื่อความชัวร์ คือกด E มันจะเป็นการใช้ท่าด้วย โอเค คุณกำลังอยู่กับ Awake นะครับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ติดตาม YouTube Awake ได้นะครับ Subscribe กันให้ด้วยแน่นอนจะเป็นเรื่องดีมากและขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง เฮ้ยตรงนั้นอะไรอะ เบคอนทำอะไรอะ Material World เดี๋ยวสาวเราเจอของดีละ เอาละครับ อย่างนี้ก็ สวยสิครับคราวที่แล้วเราเจอกับหมาน้อย อะไรเนี่ย you get inner fire อีกแล้วเคมสิครับ เดี๋ยวนะ เราได้ inner fire อีกแล้วเหรอ เดี๋ยว material world กด E ไปทีหนึ่ง ไข่หิน legendary pity อะไรเนี่ยผู้กัน เอามาทำไมก่อน อีกสักทีได้ไหม นี่ mythical pity อะไรเนี่ยเสียม เอามาทำไมก่อน อ่ะไม่เป็นไร ก็ถือว่าโหมีทั้งดาบมีทั้งเสียมมีทั้งผู้กันเอามาทำไมก่อน โป้งเขาให้ เสียมอีกทีหนึ่ง เอามาทำไมวะเนี่ย นี่คืออะไร group reward ทำอะไรได้บ้างไม่ได้ อ่ะ ตอนนี้ ดูพลังกันหน่อยดิ นี่ดูการโจมตีหน่อยนี่ ไม่ธรรมดา โอเคขอแจ่มๆกว่านี้ได้ไหม ตรงนี้เลยแล้วกันนี่หุยใช้ได้ใช้ได้โอ้ยอย่างนี้สบาย อย่างนี้แจ่ม นี่บึ้มอีกทีหนึ่ง โอเครู้เรื่องกระเบื้องแตกคราวนี้แหละครับเราจะไปจัดการเจ้าบอสหมาด้วยกัน หวัดดีเบคอน นายก็ไม่ธรรมดา โอ้โหได้อีกแล้วครับ Inner Fire เคมไปทีครับบวกอีกหนึ่งอ้าว ไพโลบาสนะฮะตอนนี้เอาแล้วครับ งานแจ่ม ไปลุยกันเจ้าหมา เจอกันหน่อย Enter ไปเลยไม่รอช้า หวัดดี บึ้มบึ้มบัมโอ้โหโหดโหด นี่ก่อกวนก่อกวน ก่อกวนก่อกวน ก่อกวนก่อกวนอ้าวตายแล้วเหรอ กระจอกแท้ อะไรเนี่ยคราวนี้ทำไมมันกระจอกจริง ต้องการครับ ต้องการอยู่แล้ว boss key อะไร ต้องมี boss key ด้วย แล้วจะไปหาจากไหนอะ boss key หาจากไหน เดี๋ยวก่อน ทำไงเราไม่มี boss key R คืออะไรเดี๋ยวก่อน อ๋ออันนี้คือใช้ Robux ไม่ Newbie เดี๋ยวนะเราต้องมี boss key 1อัน ซึ่งยังไม่มีแล้วจะไปหาจากไหนล่ะครับทุกคน โอเคงั้นออกจากบอสไปก่อน โถกระจอกแท้ เราก็นึกว่าจะเก่งกาจปัดโท อ่ะ บอกได้เลยว่าอย่างนี้ต้องมีจัดมาดีนี่
จัดมาดิ เอาบัมบัมมันน่ะ
โอ้นี่
คือลือน่ะ
เราได้ Arrow Bomb มาแล้วตอนนี้ทุกคน โหดมาก บึ้มโอ้โห Arrow Bomb ระเบิดธนู นี่ บอกได้เลยเดี๋ยวพี่จะเซตหย่อนี่ Demon Curse คำสาปปีศาจเคมหมดทุกอย่างอันนี้ เดี๋ยวก่อนสิ มีท่าไม้ตายอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ย อ๋ออันนี้ต้องซื้อเพิ่ม อันนี้เปลี่ยนอันนี้ equip มาไหน Demon Curse นี่มาแล้ว equip ไปเอาละครับตอนนี้ งานแจ่ม นี่ 3K ไปลุยได้ มาแล้วครับแมปที่2หวัดดีพี่งู โอ้โหจัดการพี่งู โชเชะโชเชะ สุดยอดไปเลยไหมล่ะ ฝึกวิชามีดบิน อะไรกันเนี่ย สุดยอดไปเลย อันนี้ต้องใช้300นะฮะ300อะไรอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนตัว ต้องใช้300เพชรโอ้ยสบายมากจัดไป นี่ อะไรเนี่ย shuriken toxic นี่ดาวกระจายพิษโอ้โหขออีกทีแล้วกัน โป้งก็ให้ เหมือนเดิม toxic shuriken อีกทีเป็นไงล่ะ โป้งก็ให้นี่มาแล้วครับ Serpent King Sword ดาบงู ดาบราชางูโอเค อย่างนี้ก็ได้เรื่องสิครับ Equip Base เลยครับจบเดี๋ยวนะ1 2 3ขออีกอันดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเบคอนหลีกไป หลีกให้พี่หน่อย หลีกทางให้พี่ทีนี่ Serpent King Sword อีกแล้วครับ ดาบงู ดาบราชางูสุดยอดไปเลยครับที่เหลือทิ้ง กันให้หมด Sell ไป sell ให้หมดตอนนี้ ไม่มีประโยชน์ sell ให้หมดนี่อะไร Unlock ครับนี่คืออะไรอะ Legendary เก็บไว้ก่อนแล้วกันโอเคตอนนี้พี่ก็แจ่มพอสมควร มา ตัวอะไรจ๊ะ ปีศาจต้นไม้ใช่ไหมโอ้โหกระจอกมากเด็กๆกระจอกแท้ นี่ ดูด้วยสวัสดีงูฟ้า กระจอกแท้นี่เจ้าโกเลมต้นไม้ กระจอกจริงๆมีอะไร นี่ เจ้าหีบ ได้พลังหยินหยางมาครับ นี่โกเลมต้นไม้ไฟ ไม่ใช่สิดูมันจะแข็งแกร่ง เมกาไดรเอท นี่ เขาเรียกไม้แห้ง แต่เป็นตัวใหญ่นะครับ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่คายออกมาซะดีๆโอ้โห ยูกัตไฟโรบาสบอสคีได้แล้วโอเค จัดว่าจำ มาเจ้ากระบอกไม้ไผ่ เดี๋ยวก่อน โอ้โหสุดยอด อะไรเนี่ย ปึ๊บเรียบร้อย เดี๋ยวได้ boss key แล้วทุกคน ขอกลับไปที่เดิมก่อนได้ไหม เพื่อไปจัดการกับเจ้าบอสหมาหน่อยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ มา Teleport Material World โอเค ขอจัดการกับบอสหมาก่อนนะครับ มา เราอยากจะเปิด boss chest นะครับขุมทรัพย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องลุยกันสักทีหนึ่ง อันนี้สามารถที่จะ rebirth เกิดใหม่ได้แต่ยังไม่เกิดมาเลยเจ้าหมา มาทีเดียวก็ตายแล้ว ไม่ต้องหนีอะเรียบร้อย กระจอกแท้เดี๋ยว อ้าวหายไปแล้วอะไรกันนี่ Yes นี่ได้อะไรเนี่ย Wind Slice สุดยอด นี่ สายลม เคียวสายลม Wind Slice โอเคไป ตอนนี้โคตรโหด เดี๋ยวนะ เราต้องเปลี่ยนวิชาก่อน Equip ก่อน ไม่มีสล็อตอีกโง่เง่าเต่าตุน เดี๋ยวเอาอะไรออกดีอะ เอานี่ออกดีกว่า Unequip เอา Wind Slice มา Equip ไปซะเรียบร้อยจัดว่าแจ่ม แล้วเราไปไหนต่อเดี๋ยวทางนี้ ลุยกันต่อไป บอสตัวต่อไปจะเป็นอะไรไม่รู้อันนี้คือเราสามารถเกิดใหม่ได้ Teleport to Soul Rich Area ไหน อัปเกรดฉีดิครับตอนนี้นี่พลังฉี บึม บอกได้เลยนี่ rebirth เกิดใหม่ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อแล้วไงต่อเดี๋ยวก่อน อัปเกรดพลังฉีแล้วไง อันนี้ก็ไม่ได้โอเค ตอนนี้เราอัปเกรดพลังฉีเรียบร้อย นี่ ลองแบบสะกิดสะกิดซะหน่อยเลย นี่ นี่ทีเดียวโอ้โหสูญหาย บอกได้เลยว่าสูญหาย นี่ แทงเพชรใช่ไหมโอ้โหได้ boss key ต่างหาก โหดจริง สุดยอดไปเลย เดี๋ยวงั้นจัดการแท่งเพชรนี่ก่อน โอ้สุดยอด ตอนนี้ได้ทำไม้ตายมาเพียบ แต่ว่าของเรายังกระจอกอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวก่อนใจเย็น นี่ Arrow Bomb บึ้มก็ให้เรียบร้อยครับ บึ้มก็ให้โอ้โหตาย นี่ Inner Fire ตอนนี้ อ๋อมันมีนี่ด้วยโอเค นี่คืออะไร นี่แน่ โอเคเราไป stage ต่อไปนะครับ เอาละครับ stage นี้นี่เอง ไปยังเอาให้โอ้โห พลังฉีกระจัดกระจาย หวัดดีเจ้าก็บอกไม้ไผ่ ตูมหายหมดตอนนี้ หวัดดีเจ้าต้นไม้ นี่เรียบร้อยกลายเป็นฟืนไปซะ อ้าวต้นไม้ใหญ่มา เดี๋ยวเจ๊จัดให้ บึมบัมบึมบัม กระจอกมาก เจ้าเมกาไดเอท ไปไดเอทซะ เรียบร้อยหมด Wind Slice เพิ่มขึ้นอีกแล้วครับเคมตอนนี้ เดี๋ยวก่อนตอนนี้รู้สึกว่าเราจะฟู่ฟ้าพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ย ไปเปิดไข่กันหน่อยไหม ชวนทุกคนมาเปิดไข่กันดีกว่าเดี๋ยว มันเปิดตรงไหนอะเดี๋ยวนะลืม ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เราจะชวนทุกคนไปเปิดไข่นะครับแล้วก็อันนี้คืออะไร Shiny Blacksmith เดี๋ยวก่อน Open Stone ไม่มีอะไร เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเอาใหม่ดูอีกทีสิ Shiny Blacksmith Choose weapon to enchant only pick weapon can be enchant อ๋อต้องเป็น epic weapon นะครับเป็นระดับ epic เท่านั้นนะครับ ถึงจะ เป็นการอัปเกรดได้อ่ะโอเค นี่ ไข่ป่า อะไรเนี่ย ค้อนแห่งคำสาป ไหนดูสิมีอีกไหม เปี้ยงก็ให้ Curse Tomahawk ขออีกสักทีแล้วกันรวย โป้งก็ให้ Toxic Shuriken อ่ะโอเค ประมาณนี้ จริงๆตังยังรวยอยู่เลยนะ เดี๋ยวก่อน Best Equip สิ อ๋อ แสดงว่า เราสามารถไปเรื่อยได้โอ้ยสบายเลยตังเพียบ ไม่ต้องห่วง ไม่ได้ก็ขายทิ้งนี่ Serpent King Sword นะครับ อีกทีเป็นไง ขอจำนาทีได้ไหม Toxic Shuriken อีกแล้ว บ้าบอนะจอจี้ เอาไงดีเนี่ย กด Q ได้ไหม ได้ไหมเอาอีกแล้ว Curse Tomahawk ตอนนี้สุ่มไข่อย่างเดียวเปิดไข่มาให้ดู เอาละ Toxic Shuriken ยางไม่ใช่สิ่งที่เราตามหา ขอจำ เอาอีกแล้วและ Legendary แต่ยังไม่ได้ Epic นะครับตอนนี้ ยังไม่ได้ Epic สักอันเลยนะฮะโป้งก็ให้โอ้โห Serpent King Sword อีกแล้วดาบราชางู ราชาอสรพิษ โป้ง ได้มา5อันละ อะไรเนี่ย โป้งก็ให้พอดีกว่า ไม่ได้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เอา ร้องเพลงไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว Sell ตอนนี้ ดาบ4อัน โหดสุดๆ อันนี้ Legendary เหมือนกันนะครับ ขายเถอะ ขายเถอะตัวเอง เอาละครับ ก่อนจบคลิปนี้นะฮะขออนุญาต ห้าว โอเคขออนุญาตห้าวไปลุยบอสดีกว่า นี่ คนเรามันแรง ขออนุญาตห้าวครับขออนุญาตห้าวไปแล้วครับ ลุยบอส dungeon ครับบอสคืออะไรเสือบิน เสือบิน มาเสือบิน มาเสือบิน มาครับเสือบิน นี่โฮกปี๊บ กระจอกแท้เดี๋ยวมันมีเวลาด้วย5 นาทีเนี่ย โอ้ยหกปี๊บหกปี๊บ เสือสายลมเสือสายลม เสือวายุเสือวายุ โอ้ยหกปี๊บหกปี๊บอ๋อ มันยิงอะไรมาเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว มันมีวินพิลล่า เสาลมนะครับไม่ได้ไม่ได้ต้องใจเย็น จะหกปี๊บปึ๊บโอ้ยอ๋อถ้าลมใช้กับมันไม่ได้ เฮ้ยอะไรเนี่ยแย่แล้วไปแล้วครับ อ้าวซัดกันนัว โอ้ พลังมันตั้ง40,000 กว่า บาบอและจอจี้ เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่หกปี๊บนะหกปี๊บหกปี๊บมาเลย บึ้มก็ให้ อ๋อมันต้องอยู่ในระยะนะครับไม่งั้นเนี่ย ดาบจะไม่โจมตี แล้วครับหกปี๊บ มันจะ cancel อุ้ยโหโดน600ต้องอยู่ในระยะนะครับมันถึงจะโจมตีอันนั้นอุ้ยเต็มเต็มเลยคันนี้ โอ้หกปี๊บหกปี๊บ มา attack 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 นี่แน่ โอ้โหโหดโหดอีก3 นาทีไหวอยู่นะ ไหวอยู่นะตัวนี่แน่นี่เฉือนเขาให้ เฉือนเขาให้โชเชโชเชเดี๋ยวสิ โอ้ขวดทีละ300โหดจังเลยเสือพี่เสือ อ้อยโดนเต็มโอ้ยหนักหนัก โอ้โหหนักหนักรอบนี้ มาแล้วครับ ถอยไอเสือถอยโอ้โหพี่เสือไทเกอร์ เสือควรจะเป็นแค่ยี่ห้อของกอเอียะ ไม่ควรจะเป็นบอส นี่แน่ ผมยิงอะไรมาด้วยเนี่ย แหมคิ้วไฟด้วยโอ้โห เจ็บปวดบอกได้เลยว่า วัดกันหน่อยไหมล่ะ นี่เปิดเพลงเล้าใจ เล้าใจแบบดุดันไม่เกรงใจใครนี่นี่ นี่มาแล้วเพลงดุดันมาก ปึ้งโอ้โหไม่ตายเดี๋ยวเพลงจบมันยังไม่ตายเรียบร้อยฮะ ตายจนได้ โอเค โฮกปี๊บ ละครับ เปิดละ สักหน่อยเป็นไงได้อะไรมาโอ้ได้ยินหยางมา แค่เนี้ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ได้ค่าพลังหยินหยางมา แต่ก็ถือว่าโอเคไม่เป็นไร กลับบ้านได้สบายใจละแค่นี้ โอเค ทุกคนครับตอนนี้ก็ถือว่าอัปเกรดขึ้นมาได้ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ ตัวละครตัวนี้นะฮะก็ เอาว่าติดตามมันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็จะแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้ แล้วก็เล่นตามกันได้หรืออยากเล่นด้วยกันก็แอดเพื่อนมานะครับแล้วก็รวมไปถึงคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับแนะนำกันได้อยากให้เล่นแบบไหนเดี๋ยวจะเล่นให้ดู นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe YouTube Awake ให้ด้วย นะฮะตอนนี้ก็อัพกันทุกวันเลยนะครับติดตามหลักๆก็คือ YouTube นะฮะตอนนี้ Facebook Page กับ TikTok ขอพักไว้ก่อนแล้วกัน บอกตรงไม่ไหวไม่ทันจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ YouTube แหละ แจ่มสุด นะครับโอเคประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็เด็กดีนะครับอย่าลืมไปช่วยพ่อแม่กรอกน้ำเข้าตู้เย็นด้วยล้างจานด้วยล่ะทำงานบ้านที่พ่อแม่มอบหมายเรียบร้อยนะครับแล้วก็ค่อยมาเล่นแล้วกันถือว่าเล่นเป็นเวลาพ่อแม่จะได้ไม่ด่ากันโอเคคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ